สวัสดีนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมมีเหรียญอาร์มวัดบ้านน้อยนะครับบล็อกทองคำมาแนะนำแบ่งปันนะครับ พี่ๆกันอีกหนึ่งรุ่นเนาะนะครับ อันนี้ก็ได้มาแค่เหรียญเดียวเนาะ นะครับนี่ เหรียญอาร์มนะครับ ด้านหน้าจะเป็นเหรียญรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะนะครับ หันไปทางด้าน ซ้ายมือเรานะครับ ประมาณนี้นะครับนะรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะนะครับ หันไป ทาง ซ้ายมือเรานะครับ แล้วก็รูปเหมือนทางด้านหน้านี้นะครับ ตรงนี้เนาะ รูปเหมือนตรงนี้นะครับนี่ จะแกะบล็อกมาจากเหรียญกลมรุ่น รุ่นสองนะครับเหรียญกลม เหรียญกลมกลางเนาะนะครับ แกะมาจากเหรียญกลมกลางนะครับ แล้วก็อันนี้บล็อกทองคำนะครับ จะ คมนะครับ แล้วก็รูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะจะลึกนะครับ ติดชัดเลยเนาะนะครับ แล้วก็พื้นเหรียญนะครับจะเรียบตึงเลยนะครับ ด้านหลังนะครับจะไม่มีวงเดือนนะครับสำหรับบล็อกทองคำนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นคอควายนะครับ เห็นไหมคอควายมีขีดนะครับ คล้ายๆสคสาราเนาะสคสาราจะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่อันนี้จะมีขีดตรงนี้เนาะนะครับ มีนาคมนะครับ ตรงคอควายจะมีขีด อันนี้คือบล็อก ทองคำนะครับ ถ้าเป็นบล็อกวงเดือนนะครับบล็อกวงเดือนก็จะมีเส้นวงเดือนตรงนี้เนาะนะครับ นี่เส้นประมาณนี้นะครับ ออกปี สองห้าหนึ่งสี่ นะครับ วัดบ้านน้อยกาญจนบุรีนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น พระพุทธเนาะนะครับนี่อันนี้เหรียญองค์เหรียญนี้สวยนะครับ สวยคมชัดเลย นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจหรือว่ามีก็ อยากจะปล่อยก็ติดต่อมาได้นะครับ ผมยินดีรับเช่าเนาะนะครับ พิมพ์เดียวนะครับ พิมพ์เล็กไม่มีเนาะจะสร้างแค่พิมพ์เดียว นะครับ พิมพ์เล็กไม่มีนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ส่วนเหรียญคล้ายๆจะเป็นทรงโล่นะครับ เหรียญอาร์มเนาะนะครับนี่ นะครับเหรียญอาร์มนะครับ วัดบ้านน้อยกาญจนบุรีนะครับ ปี สองห้าหนึ่งสี่ รุ่นนี้แท้ทันด้วยนะครับ เป็นเหรียญที่น่าใช้นะครับ น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับ ประมาณนี้ เหรียญสวยนะครับ ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวผมแกะซีลแล้วก็ ให้พี่ๆได้รับชมแล้วกันเนาะนะครับ เห็นไหมเหรียญสวยนะครับ สวยมาก เหรียญนี้นะครับ สภาพไม่ผ่านสภาพใช้เลยนะครับ ถือว่าเจ้าของเก่าเก็บมาดีนะนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะ แกะนะครับ แกะซีลแล้วก็ ให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ อันนี้เป็นบล็อกทองคำนะครับนิยมแล้วก็เจอน้อยด้วยนะครับส่วนมากจะเจอเป็น บล็อกวงเดือนเนาะนะครับจะเจอเป็นบล็อกวงเดือน นะครับนี่ขอบตัดนะครับ ตรงแขนของพระพุทธนะครับทางด้านซ้ายมือเรานะครับจะไม่มีเนื้อเกินนะครับ มีแต่มีน้อยนะของเก๊มีเยอะแล้วก็เส้นแขนจะหนาเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้เป็นบล็อกทองคำนะครับ เดี๋ยวผมตีกล้องให้พี่ๆได้รับชมกันเนาะ นะครับนี่ตรงนี้นะครับจะตั้งคมมากนะครับจะตั้งแบบ ตั้งนูนนะครับยกสูงขึ้นมาคมๆเลยนะครับ นะครับนี่บริเวณนี้นะครับนี่เห็นไหม ทางด้านหน้านะครับจะยกสูงนะครับตั้งเป็นเป็นเป็นฉากเลยนะครับตั้งเป็นฉากเลย นะครับ ใบหน้าของหลวงปู่นะครับจะไม่บวมนะของเก๊นะครับจะบวมเนาะ แล้วก็ สำหรับบล็อกนี้จะไม่มีเสาอากาศตรงนี้นะครับเพราะว่าเป็นบล็อกทองคำเนาะถ้าเป็นบล็อกวงเดือนนะครับจะมีเสาอากาศนะครับทางด้าน ทางด้านหูนะครับทางด้านใบหูของหลวงปู่นะครับจะมีเป็นเสาอากาศขึ้นเนาะ นะครับแล้วก็จะมีเนื้อแบบเกินๆนะครับก้อนเหมือนก้อนเมฆเนาะนูนๆตรงนี้นะครับนี่บริเวณข้างหน้านะครับ บริเวณข้างหน้านะครับด้านล่างก็จะเป็น พระครูนะครับพระครูวิริยกิตินะครับหลวงปู่โตเนาะ นะครับ มานี้สำหรับพื้นเหรียญก็จะเป็นแบบตึงๆนะนะครับจะเป็นเหรียญแบบตึงๆนะครับ ตึงเรียบเนาะ นะครับ แล้วก็นี่ตรงนี้นะครับจะมีเป็นเส้นขีดนะครับเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ ประมาณเส้นสองเส้นนะครับ เหรียญรุ่นนี้มีเก๊นะครับเก๊เหมือนก็มีเนาะ เก๊เหมือนเก๊ห่างก็มีนะครับ หูเหรียญนะครับนี่ มานี่นะครับเหรียญรุ่นนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นเหรียญที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ หลวงปู่โตท่านอธิษฐานจิตเสกนะครับแล้วก็แท้ทันด้วยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะ นะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าใช้นะครับน่าใช้น่า สะสมนะครับ เหรียญคมนะนะครับเหรียญคมมาก นี่นะครับตรงนี้ตั้งฉากเลยนะครับทางด้านหน้าของหลวงปู่ นี่ครับตั้งฉากเลย พี่ๆท่านใดมีนะครับน้องก็ยินดีรับเช่านะนะครับสำหรับเหรียญ รุ่นนี้นะครับ เหรียญอาร์มนะครับเหรียญอาร์มทรงโล่นะครับหูเหรียญนะครับหูเหรียญประมาณนี้นะครับจะไม่จิกนะนะครับจะไม่จิก นะครับ นี่อันนี้แท้ดูง่ายนะครับ คมๆนะครับบล็อกทองคำนะครับ พระพุทธนะครับของเก๊เหรียญตรง ตรงข้างมือนะครับข้างแขนนะครับช่วงแขนจะหนานะครับมาถึงตรงหูเลยนะครับ จะเป็นเส้นหนาๆเลยนะครับแล้วก็ตรงจุดนะครับตรงสระอุนะครับข้างๆจะมีจุดนะทางด้านหน้าสระอุนะครับของเก๊นะถ้าถูกเลี่ยมมานะครับ เป็นเกณฑ์พิจารณาได้เลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ นะครับหน้าพระพุทธติดคมชัดนะครับเห็นไหมตัวหนังสือนะครับวัดบ้านน้อยนะครับนี่ เหรียญปั๊มนะครับคมๆกาญจนบุรีนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับหลวงปู่โตท่านเมตตาอธิษฐานจิตเสกอย่างเต็มที่ด้วยนะครับ นี่มีนาคมนะครับคอควายจะมีขีดเหมือน สอสารานะครับแต่จะเป็นคนละข้างกันนะครับอันนี้คือบล็อกทองคำนะครับ สองห้าหนึ่งสี่ถ้าเป็นบล็อกวงเดือนนะครับช่วงนี้จะมีเส้นวงเดือนเนาะนะครับ บล็อกทองคำก็เจอน้อยนะครับเจอน้อยเลย ประมาณนี้ของเก๊เยอะนะครับแท้มีน้อยแล้วนะพี่ๆนะครับ ก็เช่าหาระวังกันดูดีๆนะครับ นี่ครับนี่ขอบตัดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะมีฉีกบางช่วงนะครับแล้วก็จะมีขาดบางช่วงเนาะ นะครับประมาณนี้ นะครับพี่ๆท่านใดมีส่งรูปมาดูได้นะครับน้องยินดีรับเช่าเนาะ อันนี้ก็ได้มาแค่องค์เดียวนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ เช่าหาบูชานะครับก็รีบติดต่อเข้ามาได้นะครับ อ่ะองค์นี้นะนะครับเป็นบล็อกทองคำนะครับพบเจอน้อย บล็อกนิยมด้วยนะครับเป็นเหรียญห้านิยมนอกวัดที่ราคากำลังขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ด้วยที่ทรงเหรียญนะครับสวยนะครับเป็นทรงอาร์มนะครับทรงโล่เนาะเหรียญอาร์มนะครับ แล้วก็แท้ทันปีลึกด้วยนะครับปีสองห้าหนึ่งสี่นะครับหลวงปู่โตท่านอธิษฐานจิตเสกอย่างเต็มที่ด้วยนะครับเป็นเหรียญที่นิยมนอกวัดด้วยนะครับผมเชื่อว่าราคานะครับยังไงก็ขยับขึ้น ไปอีก นะครับ เพราะว่าหลักๆของหลวงปู่โต๊ะนะครับที่ออกในวัดนะครับก็เล่นกันหลักหมื่นขึ้นแล้วนะครับ แต่ละรุ่นเนาะ อันนี้ก็ยังอยู่ที่หลักพันนะครับ ก็ยังซื้อหานะครับเช่าหาเก็บไว้ใช้พุทธคุณกันได้ เก็บได้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่ด้วยนะครับ ผมเชื่อว่ายังไงก็มีอนาคตนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะนะครับ หลังๆก็พบเจอน้อยแล้วด้วยนะครับ ก็พี่ๆท่านใดสนใจเช่าหาบูชานะครับ น้องเปิดให้ บูชานะครับ เช่าบูชาเพียงแค่ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจเช่าหาบูชาก็รีบทักรีบโทรรีบติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เอาไว้เจอ กันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ พี่ๆท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อเกษมหลวงพ่อคูณนะครับ อยากจะปล่อยนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ